สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาอัปเดตนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ จากสถานีสระบุรีนะครับ ไปถึงสถานี
ตอม่อใหญ่มากครับผม
บ้านหนองบัวนะครับ ประจำวันที่ นะครับ 6 เมษายนนะครับ
วันนี้เราจะพาเข้าไป
2567 นะครับ นะครับ แล้วก็
ที่
เริ่มถ่ายจากสถานีสระบุรีไปแล้วเลยนะครับผม
ความเร็วสูงแห่งใหม่นะครับ
วันนี้ก็จะมี ภาพเก่าของเดือนที่แล้วให้ดูด้วยนะครับสำหรับตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นบรรยากาศของ เดือนที่แล้วนะครับเดือนที่ผ่านมาเนาะ นะครับ เสาตัวแรกนะครับยังเพิ่ง ทำการพันเหล็กหล่อเสาอยู่นะครับตอนนี้นะครับพอผ่านมาเดือนนี้นะครับ งานก็ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเสาก็สูงขึ้นแล้วนะครับ นะครับผมเราจะเดินทางต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะไปดูความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ตรงสะพานข้าม ตรงแม่น้ำ แยกของแม่น้ำป่าสักนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นนะครับว่ามีความคืบหน้า ไปหรือไม่นะครับ เราจะมีภาพเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับทุกท่านนะครับ เราจะเดินทางต่อไปกันนะครับ
แต่ยังเป็นว่า จับยังไง รออยู่ แล้วมันจะมีช่วงให้อยู่ ช่วงทำอุโมงค์ ใช่อุโมงค์นั้น
อันนี้นะครับผมดูจากแผนที่นะครับมันก็จะเป็น แยกของ สายแม่น้ำสายเล็กนะครับแยกออกมาจากแม่น้ำป่าสักนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับเป็นของเดือนนี้นะครับ ตรง ข้ามสะพานเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นภาพของเดือนนี้นะครับ เดือนเมษายนเนาะ นะครับเดี๋ยวทาง แอดเองก็จะมีของเดือนที่แล้วให้ดูนะครับ นี่อันนี้เป็นภาพของเดือนนี้นะครับ นี่ครับอันนี้ตรงเป็นจุดข้ามแม่น้ำนะครับทุกท่านนะครับ ดูของเดือนที่แล้วครับผม นี่เดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วกับ เดือนนี้ผมว่าตรงส่วนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับยังไม่มีการหล่อเสาอะไรเพิ่มสูงขึ้นนะครับ จุดนี้ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ครับยังเท่าเดิมนะครับ จากเดือนที่แล้วมาถึงเดือนนี้ครับจุดนี้เนาะ นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นส่วน ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ แม่น้ำทางแยกของ แม่น้ำป่าสักเนาะทุกท่านนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงเนาะ นี่ครับผมเราจะเดินทางต่อไปครับผม นะครับผม เราจะเดินทางมาถึง ส่วนที่ ก่อสร้าง สถานีนะครับความเร็วสูงสระบุรีเนาะนะครับนี่นะครับอันนี้เป็น ทางที่จะวิ่งเข้ามานะครับ ของสถานีความเร็วสูงสระบุรีเนาะนะครับ นี่นะครับอยู่ข้างแม่น้ำ เลยนะครับอยู่ข้างแหล่งน้ำพอดีนะครับ ตรงแหล่งน้ำที่อยู่ทางขวามือนะครับเขาเรียกว่าคลองเพียวเนาะ เขาเรียกว่าคลองเพียวเนาะครับนะ ไม่ใช่โทษทีนะทุกท่านถ้าเป็นด้านนี้ต้องเป็นซ้ายมือนะครับ แม่น้ำ คลองเพียวจะอยู่ซ้ายมือนะครับส่วนศาลากลางจังหวัดก็จะอยู่ทางขวามือครับนี่แล้ว เราก็ผ่านตรงจุดสร้าง สถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับแห่งใหม่นะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับทุกท่านนะครับดูใหญ่โตนะครับ นี่อันนี้เป็นภาพล่าสุดเลยนะครับอันนี้เป็นภาพล่าสุดของเดือนเมษายนนะครับ นะครับเป็นภาพล่าสุดของเดือนเมษายนเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวทางแอดก็จะมีภาพย้อนหลังของ เดือนที่แล้วให้ดูด้วยนะครับนี่นะครับ สถานีความเร็วสูงแห่งใหม่ตัวนี้นะครับจะอยู่ตรงข้าม กับ ศาลากลางจังหวัดเลยนะครับจะอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ โอ้ในอนาคตตรงจุดนี้ก็ต้อง โอ้ดูเจริญแน่นอนนะครับทุกท่านนะครับที่แพงแน่นอนผมว่านะครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นของ เดือนนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับอ่ะเดี๋ยวทางแอดจะเอาให้ดูนี่อันนี้เป็นของเดือนที่แล้วครับผมนี่ครับ นี่อันนี้เป็นของเดือนที่แล้วนะครับ นี่ครับผม ครับผมนี่ครับอันนี้เป็นของเดือนที่ผ่านมาเนาะประจำเดือนมีนาเนาะ นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ของเดือนที่แล้วครับผม ก็จะสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่นิดหน่อยนะครับมีการหล่อเสามีการ เพิ่มความสูงของเสาขึ้นมานิดหน่อยนะครับเท่าที่ผมสังเกตเนาะ นะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปนะครับไป เส้นชุมทางบ้านหนองบัวนะครับทุกท่านนะครับ เท่าที่ผมสังเกตข้างบนนะครับก็จะมีการเอา รั้ว กั้นคานทางวิ่งบนทางยกระดับนะครับมาใส่เลยนะครับทุกท่านนะครับ รั้วกั้นนะครับ เนี่ยครับที่เป็นรั้วขาวๆนะครับทุกท่านนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีการนำมาติดนะครับ จริงๆส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็ พอเลยการก่อสร้างสถานีความเร็วสูง สระบุรีมานะครับ มันก็ ตรงบริเวณนี้มันก็มีความคืบหน้าเสร็จมาตั้งนานแล้วนะครับเหลือแค่ เขายังไม่ติดรั้วสีขาวๆข้างบนนะครับเมื่อกี้ก็เริ่มเห็นมี มาติดบ้างแล้วครับนี่ครับ ก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะทยอยติดนะครับ นี่ครับมันจะเป็นเหมือนรั้วขาวๆข้างบนนะครับทุกท่าน นะครับ นี่นะครับ นี่ตรงบริเวณนี้ก็มีความคืบหน้ามา ตั้งนานแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ทยอยตอนนี้ก็ยังทยอยใส่ รั้วข้างบนนะครับนี่ นะครับ ก็เราก็เดินทางถึง สถานี ชุมทางหนองบัวแล้วนะครับอันนี้นะครับรับผิดชอบนะครับโดยบริษัท Civil Engineering นะครับอยู่ภายใต้สัญญาของ 4-7 นะครับทุกท่านนะครับ ยังไงทางแอดเองนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ